สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาขยายต้นฤาษีผสมนะคะ ต้นฤาษีผสมนี้ขยายง่ายมากๆเลยค่ะ แค่ตัดตัดยอดเด็ดยอดของเขาไปปักชำแล้วก็วางเอาไว้ในที่ร่มสักแป๊บหนึ่งให้เขาติดรากดี แล้วก็นำมาให้เขาโดนแดดนะคะ เพราะน้องเขาชอบแดดแดดเยอะๆค่ะ เพราะว่าถ้าโดนแดดเยอะๆเขาจะมีสีสันที่สวยมากๆ นี่ค่ะ นี่ แล้วก็อย่าถ้าอยากให้เขาเป็นพุ่มสวยเราก็ต้องพยายามเด็ดยอดนะคะ เขาจะได้เป็นพุ่มสวยๆค่ะ แล้วก็ถ้าเขามีดอกแบบนี้ เราก็เด็ดดอกของเขาออกนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ต้นของเขาโทรมค่ะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากให้เขามีดอกเพื่อที่จะเก็บเมล็ดพันธุ์เอาไว้ทำพันธุ์ต่อก็ได้นะคะ แต่การขยายพันธุ์นี้เราสามารถใช้ยอดก็ได้ค่ะ ใช้ใช้ยอดเด็ดไปปักชำเขาก็เกิดค่ะ เกิดง่ายดูแลง่าย ถ้าปล่อยให้เขามีดอกเยอะจนเกินไปจะทำให้ต้นของเขาโทรมนะคะ ต้นแก่โทรมเร็วเกินไปค่ะ ฉะนั้นเราต้องพยายามเด็ดยอดบ่อยๆนะคะ เพื่อที่จะให้เขาต้นสวยเป็นพุ่มสวยค่ะ ตัดยอดแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะนำไปปักชำค่ะ แค่นี้เขาก็ติดแล้วค่ะ เดี๋ยวเขาก็แตกเป็นพุ่มไม้อีกนะคะ ได้ทำการตัดยอดฤาษีผสมมาแล้วนะคะ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวก็จะทำการปักชำเอาไว้ในกระถางเล็กๆนะคะ เพื่อขยายต่อเพิ่มเรื่อยๆค่ะ เก่งประมาณนี้นะคะ ตัดใบเขาออกด้วยค่ะนิดหน่อยนะคะ เพื่อการลดการคายน้ำค่ะ กดดินให้แน่น ใบนี้ตัดออกบ้างนะคะ ฤาษีผสมเป็นไม้ประดับโชว์ใบที่สวยมากๆเลยค่ะ ดูแล้วเพลินตาสวยงาม กดดินให้แน่น เสร็จแล้วก็วางไว้ในที่ร่มนะคะ วางไว้ในที่ร่มให้ต้นของเขาฟื้นตัวดี พอต้นของเขาฟื้นตัวดีแล้ว เราก็สามารถนำมาให้เขา โดนแดดค่ะ เขาชอบแดดนะคะ ถ้าเขาโดนแดดน้อยสีเขาก็จะไม่สวยสีจะซีดๆจืดๆ แต่ถ้าว่าเขาได้รับแสงแดดที่เพียงพอสำหรับเขาก็ จะทำให้สีเข้มสวยเหมือนอย่าง อย่าง อย่างแบบนี้ค่ะ มีหลายพันธุ์ มีหลาย มีหลายพันธุ์ มีหลายสีนะคะ ต้นฤาษีผสม มีให้เราเลือกเยอะเลยค่ะ กดให้แน่น แล้วก็ตัดใบเขาออกบ้างนะคะ ลดการคายน้ำ แล้วก็วิธีการดูแลก็ง่ายมากค่ะ แล้วก็อยากให้เขาเป็นพุ่มสวย เดี๋ยวเขาเขาแตกเป็น แตกแขนง แตกกิ่งออกมา เราอยากให้เขาเป็นพุ่ม เราก็พยายามเด็ดยอดนะคะ เด็ดยอด ถ้าเขามีดอกก็ พยายามเด็ดออกออก ถ้าเราปล่อยให้มีดอกเยอะเขาต้นของเขาก็จะโทรมเร็วค่ะ เดี๋ยวบีจะลงรูป ต้นที่ว่า ต้นที่ว่ายังไม่ได้ดูไม่ได้โดนแดดนะคะ สีเขาจะอยู่ลักษณะแบบไหน กับต้นที่โดนแดดแล้วจะอยู่ในลักษณะแบบไหนนะคะ ใบนี้ไม่ทิ้งนะคะ เดี๋ยวเอาไปทำปุ๋ยหมัก ถ่ายมือเดียวค่ะ <laughs> ขาตั้งกล้องเสีย ต้นนี้ ต้นนี้คือต้นที่ไม่โดนแสงแดดนะคะ ต้นของเขาใบของเขาก็จะออกสีเขียวๆค่ะ มันก็ดูสวยไปอีกแบบนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบแบบไหนสีแบบไหนค่ะ อันนี้คือจะโดนแสงเล็กน้อยนะคะ โดนแสงรำไรค่ะ ส่วนส่วนต้นนี้กิ่งนี้ที่ได้นำมาปักชำมาเอามาปักชำคือเขาโดนแดดจัดมาก สีเขาก็จะเข้มค่ะ ต้นนี้กับต้นนี้คือต้นเดียวกันนะคะ สายพันธุ์เดียวกันค่ะ แต่ดูฟาร์มลักษณะดูมันสีไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบสีแบบที่ว่าจัดจัดคือจะต้องโดนแดดจัดนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบสีแบบไม่ไม่จัดแบบอ่อนๆ ก็ดูสวยไปอีกแบบก็แบบประมาณนี้ คือให้เขาโดนแสงแดดรำไรค่ะ ไม่โดนแดดจัดค่ะต้นนี้ พันธุ์เดียวกัน กิ่งพันธุ์เดียวกันค่ะ แต่ว่าความสวยแตกต่างกันนะคะ ระหว่างไม่โดนแดดกับโดนแดดค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบแบบไหนนะคะ อันนี้ก็ได้ทำการปักชำต้นฤาษีผสมเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็รดน้ำค่ะ รดน้ำวางไว้ในที่ร่มก่อนนะคะ ให้ต้นของเขาติดรากฟื้นตัวแข็งแรงดีก่อน แล้วก็ค่อยย้ายลงกระถางอันใหญ่ แล้วก็จะนำไปโดนแดดจัดหรือว่าไม่โดนแดด หรือว่าไม่โดนแดดจัดก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกแบบไหนนะคะ สวยคนละแบบค่ะ อันนี้สวยสวยแบบสีเข้มๆ อันนี้สวยแบบสีอ่อนๆ มีทำให้เพื่อนๆดูสองแบบนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็รดน้ำค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ